สำหรับส่วน triceps นะครับ ตามชื่อเลยนะครับ มันมีสามหัวถูกไหมฮะ แต่ส่วนที่เด่นๆเนี่ยที่คนมองเข้ามาแล้วเนี่ยเห็นปะ เห็นตรงตรงนี้ป่ะเขาเรียกว่าเป็นเขี้ยว <laughs> บางคนก็บอกเหมือนเขี้ยวมังกรนะก็ว่าไปนะฮะ ตรงนี้เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากการที่เราเล่นท่า press แบบหนักนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยเป็นท่าที่ศอกชิดลำตัวนะครับ หรือในท่า triceps พวกใช้เชือกใช้ push down เป็นเคเบิล แต่ถ้าเราไม่มีเคเบิลนะครับ เราทำยังไงดีนะครับ ใช้ตัวดัมเบลเนี่ยแหละฮะ นะ เป็นท่า tricep kickback นะครับ ท่านี้หลายคนนะนะครับ ผมบอกเลยว่ามองข้ามเพราะว่าเขาคิดว่าจังหวะที่เนี่ย กล้ามเนื้อยืดสุดนะครับ แรงต้านมันไม่มี ใช่ครับเนี่ยแรงต้านมันไม่มี แต่จังหวะที่หดสุดเนี่ยมันคือจังหวะที่ tension ของกล้ามเนื้อ triceps เนี่ย peak มากที่สุดเลยเห็นปะ เนี่ยดูดิ แล้วก็ต้านลงนะ เพราะฉะนั้นผมถือว่าท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครอยากพัฒนา triceps เจ้าตัวหัวข้างตรงนี้นะครับ หัวข้างนะ ก็เป็นท่าหนึ่งที่ดีมากๆนะครับ ท่าแรกจะเป็น tricep kickback นะครับ จัดร่างกายก่อนเลยนะครับ จัด alignment ให้ตรงนะครับ ตรงก็คือหูตรงกับไหล่ส่วนหน้า ซี่โครงตรงกับสะโพก เก็บลม ค่อยๆแยงก้นไปข้างหลังนะครับ จนตัวเกือบขนานกับพื้นนะครับ บางคนลงขนานแล้วปวดหลัง ก็เอาแค่เกือบขนานกับพื้นก็พอนะครับ ทำพร้อมกันสองข้างได้เลยนะครับ จังหวะที่ดันมือออกนะครับ จะสังเกตไหม เทคนิคคือผมจะบิดมืออย่างนี้นิดนึงเนี่ยเนี่ยบิดอย่างนี้นิดนึงเพื่อให้ ไตรเซปส่วนข้างของผมนะครับ ทำงานได้มากที่สุดนะครับ ข้อผิดพลาดของท่านี้เลยคือหลายคนเนี่ยใช้น้ำหนักเยอะเกินไปจนทำให้ไม่สามารถ ล็อกต้นแขนอยู่กับลำตัวได้โยกไปโยกมาครับก็เลยโฟกัสไม่ได้ เริ่มจากน้ำหนักเบาก่อนที่คุณโฟกัส triceps ได้นะครับแล้วค่อยๆเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปจากจุดนั้นโดยที่คุณยังโฟกัสได้อยู่ ขณะที่ขึ้นเนี่ยพยายามหนีบศอกให้ใกล้ลำตัวมากที่สุด นะถ้าใครพอ feel กล้ามเนื้อปีกได้เนี่ยเอาปีกมาหนีบต้นแขนไว้อย่างนี้ แล้วค่อยๆขึ้นนะครับลงสามวินาที และส่วนต่อมานะครับคือท่านอนเล่นนะครับถ้ามีดัมเบลแค่คู่เดียวเนี่ยก็สามารถที่จะเล่นได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องมีเบาะนะครับจะเป็น triceps ส่วนทั้งหมดเลยแต่เน้นไปที่ triceps หัวยาวนะครับมันจะมี triceps เนี่ยตามชื่อนะที่ผมบอกมีส่วนข้างนะ medial head ส่วนกลางนะครับแล้วก็ long head นะเจ้าตัว triceps long head เนี่ยนะครับมันจะ ทำการทำงานได้ดีเนี่ยนะครับคือเราต้องยกกระดูกต้นแขนออกมานิดนึงเพราะจุดเกาะของกล้ามเนื้อ triceps long head เนี่ยมันเกาะจากตรงนี้นะครับแถวๆข้อศอกเนี่ยไปที่ตรงกระดูกสะบักนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอาแขนติดลำตัวเนี่ย triceps long head เนี่ยมันก็จะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าที่มันควรจะทำนะครับ ให้กล้ามเนื้อยืดออกแล้วค่อยทำงานนะครับ นะอย่าเพิ่งแบบเฮ้ยสุ่มสี่สุ่มห้าลงไปนะครับโดยไม่คิดอะไรนะผมจะบอกเสมอทำอะไรก่อน จัดร่างกายก่อนใช่ไหม อ่าจัด alignment ให้ตรงนะครับบางทีเราไหล่ห่อ นะบางทีเราไหล่ยกเงี้ยนะ กดไหล่ลงไปที่พื้นนะครับแอนโหนกขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยค่อยๆลงไปช้า นะเก่งต้านเห็นไหม เทคนิคนะครับสำหรับท่านี้คือขึ้นเกือบสุด แต่อย่าขึ้นสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม ขึ้นสุดแรงต้านหายไปหมดเลยนะครับ ลงไปให้ลึก ลงสามวินาทีเป็นอย่างน้อยนะครับรู้สึกไตรเซปยืดออกต้นแขนพยายามล็อกนิ่งๆ ศอกชี้ไปทางนู้นอย่าไปกางศอกออกนะครับ ให้เราคิดว่าเราเหมือนพยายาม บิดแขนออกงี้นะครับแล้วกดไหล่ลงไปแอนอกขึ้นนะครับ ต่อมาในท่าที่สามนะครับจะเป็นท่าที่เรียกว่า floor press นะครับนะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเบาะมีแค่ดัมเบลเนี่ย ก็สามารถที่จะเล่นท่า press ได้ท่า press มันเป็นท่าเล่นอกไม่ใช่หรอใช่ครับแต่เมื่อคุณนำศอกมาใกล้ลำตัวนะฮะแบบนี้เนี่ยไตรเซปนะครับ จะทำงานได้มากขึ้น นะเอาศอกมาใกล้ลำตัวนะครับอย่างนี้นะครับถ้ากางศอกกล้ามเนื้ออกและหัวไหล่ด้านหน้ามันจะยืดออกเห็นไหมตอนลงถ้าเราปิดมาอย่างเงี้ยมุมที่กล้ามเนื้อรับมันจะเป็นไตรเซปเยอะนะครับดันในขณะที่ดันขึ้นนะครับบีบมือเข้าหากันเล็กน้อย ลงสามวินาทีนะครับ โฟกัส triceps เหมือนเดิม จะสังเกตว่าตอนดันขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่อยู่ตรงนี้ถูกไหมดันแล้วเป็นลักษณะที่เขาเรียกว่า J curve นะครับเนี่ย ดันสุดมืออยู่ตรงไหปลาร้านะครับลงสุดเห็นไหมมือจะอยู่ประมาณต่ำกว่าราวนมเล็กน้อยนะครับ ต่อมาครับ เป็นท่าดันเหมือนกันนะครับแต่เป็นการดันนะครับดันพื้นนะ โดยบีบศอกนะครับใกล้ลำตัวนะครับเหมือนกับท่าเพรสนะครับเมื่อคุณกางศอกเนี่ยกล้ามเนื้ออกและหัวไหล่ด้านหน้าทำงานเยอะแต่ถ้าเราปิดศอกใกล้ลำตัวนะครับไตรเซปก็จะทำงานได้เยอะขึ้นนะครับ ทีนี้ความแตกต่างระหว่างท่าพวก isolation ที่ผมให้ทำตอนแรกเนี่ยกับท่าเพรสเนี่ยมันคืออะไรเพื่อนๆตอบกันได้ไหม อ่าเรามาดูมุมการเคลื่อนไหวดีกว่านะครับเวลาที่เราเพรสไปข้างหน้าเนี่ยกล้ามเนื้อตรงข้อศอกเนี่ยเขาเรียกว่ามันทำ extension นะครับ extend คือเหยียดแขนออกแต่กล้ามเนื้อไตรเซปส่วนที่อยู่ติดกับหัวไหล่เนี่ยมันเป็นไง มันเป็นไงครับมันยืดออกเห็นไหมฮะ แปลว่าส่วนที่ออกแรงเยอะเนี่ยมันจะมาอยู่แถวๆนี้ นะครับมันจะอยู่แถวๆนี้เพราะฉะนั้นความแตกต่างคือ เวลาเราเรา press แล้วเราเอา triceps เนี่ยเราก็จะได้ส่วนตรงนี้เยอะขึ้นนะครับเรียกได้ว่ามันคนละ part กันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับก็พยายามเลือกมาสัก สองถึงสาม ท่าแล้วก็ mix and match ในโปรแกรมได้เลยนะครับ อ่ะ ตำแหน่งการวางมือนะครับผมก็ให้ trick อย่างนี้นะเราสังเกตเนี่ยดูแขนผมดิ ผมบิดอย่างนี้ กับผมผมทำมืออย่างเงี้ย รูปทรงของ triceps นะครับของผมเนี่ยมันเหมือนกันไหม เนี่ย ถ้าเราบิดอย่างนี้นะครับ triceps ส่วนข้างตรงนี้ทำงานได้เยอะขึ้นแต่ว่าข้อมือเราอาจจะบาดเจ็บนะเพราะว่ามันต้องหักเยอะนะผมเลยวางลักษณะเป็นตัว A แบบนี้นะเพื่อนๆลองไป adapt กันได้นะครับ นะแล้วก็ทำเหมือนวิดพื้นปกติเลยอ่ะ สังเกตว่าผมขึ้นเกือบสุดนะครับ ไม่ได้ขึ้นสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังศอกไปข้างหลังเยอะๆ ส่วนสุดท้ายนะครับอย่างที่ผมบอกคือ triceps ส่วนยาวหรือ triceps long head เนี่ยจะทำงานได้เยอะ และมันจะทำงานได้เยอะขึ้นไปอีกครับ ถ้าเรายกแขน ขึ้นไปอีกแบบนี้เลยนะครับ หรือ overhead dumbbell tricep extension นั่นเอง นะครับ ยืนเล่นนั่งเล่นได้หมดนะอ่ะลองดูท่านะ หายใจเข้าเกร็งท้องเพื่อให้ตัวมั่นคงก่อนนะครับ เกร็งก้นนิดนึง หลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆลงมานะครับ รักษากระดูกต้นแขนให้นิ่ง หรือขยับได้เพียงเล็กน้อยนะครับ อย่าไปกางเยอะ หายใจออก หายใจเข้ากั้น ค่อยๆต้านลงนะครับ รู้สึกไตรเซปยืดออก ขึ้นสุดไม่ต้องล็อกข้อศอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ ลองไปทำมาดูนะครับ ผมให้ไอเดีย ห้า ท่าเลือกมาสัก สองถึงสาม ท่านะครับ เริ่มต้นที่ สาม เซต สิบถึงสิบห้า ครั้งนะครับ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักนะครับ เพิ่มเซตไปทุกๆ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะครับ แขนคุณพัฒนาแน่นอน